เบลล่า ราณี ชวนสร้างปาฏิหาริย์ Little Miracle แสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ ร่วมสมทบทุน ปรับปรุงห้องผ่าตัดสถาบันสุขภาพเด็ก ขอเชิญชวนร่วมทำบุญ คืนคุณภาพชีวิต และช่วยชีวิตผู้ป่วยเด็กครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กับกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก ร่วมกับกลุ่มงานศัลยศาสตร์ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี จัดทำโครงการแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ โครงการเพื่อการปรับปรุงห้องผ่าตัดสำหรับการช่วยเหลือชีวิตเด็กๆ ให้ได้รับการรักษาทันท่วงที โดยมีนางเอกขวัญใจมหาชน เบลล่าราณีแคมเปญ เป็นตัวแทนโครงการ แสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่
ครับในโครงการแสงปาฏิหาริย์สู่ชีวิตในครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ทุกท่านก็คงจะพอทราบว่าโรงพยาบาลเด็กนะฮะหรือสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ยมีผู้ป่วยเด็กมารับการรักษาเยอะมากนะครับก็โดยเฉลี่ยเนี่ยผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลเด็กปีหนึ่งนี่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับผู้ป่วยในเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ว่าใน หนึ่งหมื่นสามพัน ที่เป็นผู้ป่วยในเนี่ยเป็นคนไข้ศัลยกรรมเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีที่จะต้องผ่าตัดเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กที่คลอดจากทุก ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของแขนขาพิการหรืออวัยวะพิการซึ่งการดูแลรักษาตรงนี้เนี่ยเอ่อเรามีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เป็นอย่างดีนะฮะซึ่งก็จะเป็นในส่วนของศัลยกรรมซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ฝนก็จะเรียนทุกท่านว่ามีอะไรบ้างนะฮะเด็กที่ส่งเข้ามาเนี่ยเนื่องจากจะต้องมีการใช้ห้องผ่าตัดที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีสูงนะฮะที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายแพงมากต่อรายเนี่ยนะครับก็เป็นนับแสนบาทขึ้นไปแล้วที่สำคัญคือเด็กๆที่เป็นเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นทารกแรกเกิดเพราะฉะนั้นหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยกว่าจะเลี้ยงในตู้อบนะครับกว่าจะโตเนี่ยก็ สามถึงหก เดือนเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายนี้จะเป็นหลักแสนก็วันนี้ทางสถาบันสุขภาพเด็กนี่ก็ ดีใจนะครับและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณเบลล่าเนี่ยมาช่วยนะครับระดมทุนในครั้งนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
อ่ะ อย่างคุณหมอผ่าตัดเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะเอ่อ
ขาดแคลนยังไงบ้าง
สำหรับ เอ่อ โครงการแสงแห่งความหวังผ่าตัดปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่เนี่ยเป็นโครงการแรกนะคะ ที่พวกเราชาวศัลยกรรมเนี่ยมาร่วมกับกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็มาร่วมจัดหาทุนในโอกาสอันดีที่โรงพยาบาลครบเจ็ดสิบปีที่จะปรับปรุงห้องผ่าตัด ทีนี้สำหรับคนไข้ที่ท่านผอ.ได้พูดถึงนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ก็คือแทนที่จะเกิดมาครบ สาม สิบสอง อย่างที่พวกเราคุยกันเนี่ยนะคะ น้องก็อาจจะมีลำไส้อุดตัน ไม่มีรูทวาร หรือไส้เลื่อนกระบังลม หรือผนังหน้าท้องไม่ปิด มีลำไส้ออกมาข้างนอก ซึ่งอันนี้มัน มัน มันไม่ได้แค่กระทบกับตัวผู้ป่วยอย่างเดียว มันกระทบกับครอบครัวที่เขา คุณพ่อคุณแม่ตั้งความหวังว่าจะมีลูกที่ ที่สมบูรณ์ถูกไหมคะ ทีนี้หน้าที่ของพวกเราชาวศัลยกรรมเนี่ยก็คือผ่าตัดแก้ไขเพื่อให้เขาอะ ปกติหรือใกล้เคียงปกติที่สุด เพื่อสร้างปาฏิหาริย์คืนสู่ครอบครัวค่ะ
ค่ะอ่ะอย่างเบลล่ะคะส่วนเป็นเออ
อืม เราเป็นตัวแทนของโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับ
เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะก็เอ่อเอ่อเป็นตัวแทนค่ะที่จะมาบอกถึงโครงการนี้นะคะแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ค่ะของกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กก็เอ่อสำหรับคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่าความจริงแล้วมีเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดที่เกิดมาผิดปกติแล้วต้องการการผ่าตัดเยอะมากๆหลักเป็นพันรายต่อปีนะคะแล้วก็เอ่อเพียงแค่ศัลยแพทย์อย่างเดียวไม่เพียงพอยังต้องใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนะคะคำว่าแสงแห่งความหวังในที่นี้ก็คือเหมือนแสงไฟในห้องผ่าตัดอะค่ะพอมันถูกเปิดปุ๊บแปลว่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งก็คืออาจจะแบบเขาเรียกว่ามีอนาคตที่สดใสขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมอ่าร่วมกันในโครงการนี้กันเยอะๆค่ะ
เลือก
อืมพอได้รู้ข้อมูลว่าแบบว่าพันรายต่อปีตกใจไหม
ตกใจค่ะคือเอ่อเราเชื่อว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่าโอ้โฮแบบจำนวนเท่านี้เลยแล้วก็ที่สำคัญโรงพยาบาลเด็กเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ
อืมอย่างพอเบลมารับเป็นตัวแทนของโครงการแล้วเรามีจุดประสงค์หรือว่ามีความตั้งใจยังไงบ้างที่จะส่งเสริมให้มันประสบความสำเร็จ
ก็อยากจะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ออกไปให้ทุกคนแบบได้ทราบโดยทั่วกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนับสนุนกันเยอะๆด้วยค่ะ
มองว่ามันจะเป็นโอกาสแบบให้น้องๆยังไงบ้างให้เขาได้แบบมีชีวิตที่ดี
คือเบลว่าเป็นการเหมือนให้ชีวิตใหม่กับน้องๆแล้วก็ให้กับครอบครัวด้วยอะค่ะคือเด็กก็คืออนาคตของชาติคือถ้าเราสามารถเอ่อทำให้เด็กมีสุขภาพที่ดีหรือว่ามีความพร้อมในการแบบเติบโตมาเขาก็ได้ทำตามความฝันแล้วก็เอ่อเป็นอนาคตของประเทศเราด้วยอะค่ะ
อ่าอยากให้ท่านผอฝากเชิญชวนใครสนใจที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
เออร่วม ร่วมบริจาค
ต้องยังไงบ้าง
ครับก็หลังจากการเปิดตัว brand ambassador คุณเบลล่าในวันนี้แล้วนะครับ ทางกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลที่โรงพยาบาลเด็กก็อยากจะขอเชิญชวน ทุกคนนะครับ ทุกท่านที่ใส่ใจห่วงใยในสุขภาพของเด็ก ซึ่งเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ค่ะ
นะครับ ถ้าเด็กพิการแต่กำเนิดเนี่ยแล้วก็ได้รับการผ่าตัดและดูแลไปอย่างดี สิ่งที่คาดหวังคือก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตของประเทศชาติต่อไปขอบคุณครับ